ก่อนที่คุณคิดคณชัย จะตัดสินใจกดชัตเตอร์ถ่ายภาพคุณเล็กนภาพรเซเลบริตี้สาวสุดมั่นของเมืองไทย เพื่อถ่ายทอดคำว่า Who Are You ให้ออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด การค้นหา inspiration คือสิ่งสำคัญที่ช่างภาพทุกคนต้องนึกถึง
ผมเองก็ได้เห็นคุณเล็กเนี่ยแต่งตัวหลากหลายสไตล์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์การแต่งตัวของคุณเล็กเนี่ยเป็นยังไงครับ
สไตล์ของเล็กจริงๆก็คือหลากหลายจริงๆแล้วค่ะ คือไม่ได้มีอะไรแบบ fix ว่าเออฉันต้องแต่งตัวหรูหรือโก้หรือเซอร์หรือหวานเท่านั้นนะมันไม่ใช่เพราะของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าสไตล์น้อยชิ้นนิดนึง
ต้องเซ็กซี่ไหม
<laughs> ไม่ต้องเซ็กซี่ แต่ว่ามันต้องมีอะไรเปิดบ้าง คือเราเป็นคนตัวเล็กไงเรารู้ตัวเองเราดีว่าเราเป็นคนตัวเล็กมาก
ครับ
ทุกอย่างแบบเล็กหมดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใส่อะไรคลุมหมดอ่ะ มันจะดูทำให้ดูแบบตัวเหลือจิ๋วนิดนิดมันคือไม่อยากให้เสื้อผ้ามาใส่เราอะค่ะ
ครับ
เราต้องใส่เสื้อผ้าให้มันออกมาดูดี มันแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่โอกาส แล้วแต่กาลเทศะที่จะไปด้วยละค่ะ สมมติมาทำงานอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ชุดทำงาน แต่ว่าไม่ใช่ทำงานแบบใส่สูทดำกระโปรงดำอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ เราก็ต้องมีสไตล์นิดนึงอาจจะเป็นเดรสแต่แบบให้มันเข้ารูปฟิตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนตัวเล็ก ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ตามเนี่ยค่ะ ต้องมีส้นสูง ส้นสูงนี่คือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น signature มาก ขนาดเล่นโยคะยังใส่ได้
โยคะยังใส่ส้นสูงได้
<laughs> คือแบบชอบเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือใส่ส้นสูงเล่น ใส่ส้นสูงถ่ายรูป มันจะได้ดูแบบมันเป็นแบบอีก
เพิ่มบุคลิกภาพให้ดูดี
เป็นแฟชั่นขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วครับคุณเล็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ขึ้นปกนิตยสารเปรียวถ่ายชุดว่ายน้ำ
ใช่แล้ว
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับช่วยเล่าถึงประสบการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนั้นก็อายุประมาณ 28 นะคะ ก็คิดว่าหุ่นยังได้ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ก็แล้วช่างภาพเรียวหรือว่าทีมงานเขาเราให้ความไว้ใจไง ภาพออกมาดูไม่น่าเกลียดแน่นอน เราก็เลยตกลงทำ ก็เป็นครั้งหนึ่งแหละในชีวิต จะถามว่าทำอีกไหมก็อาจจะทำอีก ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถ้าเกิดผมขอให้คุณเล็กถ่ายชุดว่ายน้ำจะถ่ายไหมครับ
แต่ว่า จริงว่าคะถ่ายค่ะ ถ้าเกิดคุณคิดถ่ายถ่ายค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> คือเล็กก็ประทับใจนะเพราะรูปออกมาสวย
ครับ
มันดูเป็น art มันไม่ใช่แบบว่าโห ฉันต้องมาโชว์หุ่นแบบโป๊อะไร มันดูไม่น่าเกลียด เพราะฉะนั้นชอบ แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ชอบไหม คิดว่าไม่น่าจะชอบ เพราะว่าเห็นลูกตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำนั่งอะไรขนาดนั้น มันก็ พ่อแม่ที่ไหนก็คงไม่ชอบอะไรว่าแต่เวลาทำงานเนี่ยกับทีมนั้นนะมันรู้สึกว่าแบบ
ครับ
มันไปด้วยกันได้ รู้สึกดี แล้วเขาดูภาพรวมให้เราได้ดีอะค่ะ
ถ้ามองย้อนกลับไปชอบภาพตัวเอง ภาพไหนหรือว่าสไตล์ไหนมากที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาครับ
จริงๆแล้วเล็กชอบพวกแบบอารมณ์ขาวดำ ถ่ายไม่ต้องตั้งใจมาก ไม่ต้อง pose เยอะขนาดนั้นไม่ต้อง act จนปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือชอบให้มันแบบ natural แบบไม่ natural ไม่รู้คุณคิดเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
คือแบบเหมือนแต่งตัวอย่างเงี้ยกางเกงยีนเสื้อยืดตัวหนึ่งเหมือนไม่ตั้งใจแต่จริงๆแล้วโคตรตั้งใจเลยค่ะ <laughs> แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบออกมาให้สวยธรรมชาติ มีช่างภาพหลายคนเหมือนกันที่เล็กชอบทำงานด้วยเพราะอะไรเพราะเร็ว ไม่ชอบให้แบบค้างอยู่ท่าแบบนานมากแล้วโอ้โหกว่าจะถ่ายทีแฮะมันผิดธรรมชาติอะ
ครับ ครับ ณ โรงแรมในเลิศพาร์คแห่งนี้ คุณเล็กมีมุมไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
มุมโปรดของเล็กที่โรงแรมตรงนี้เลยก็คือหนึ่งเลยคือสวน
อืม
เพราะเป็นสวนเดียวในใจกลางกรุงในโรงตัวโรงแรมจริงๆที่แบบว่า
แน่นอนแล้วชื่อโรงแรมก็ชื่อนายเลิศพาร์ค
ใช่ บางคนบอกว่าอันนี้เหรอสวนนึกว่าป่าอะไรประมาณนี้เพราะต้นไม้ใหญ่ๆแบบเยอะมากเลยนะคะแบบเป็นร้อยร้อยปีคืออยู่มากับที่อยู่แล้วสองเล็กชอบตรงโถงที่เรียกว่า
ครับ
The Gallery เนี่ยเพราะมันเป็นโถงใหญ่แบบสูงขึ้นไปเห็น5ชั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะคนชอบเอาไว้จัดงานแต่งงานจัดอีเวนต์ต่างๆที่ชอบเพราะว่าแบบมันเหมือนสวรรค์นะมันเหมือนเมฆลอยอยู่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกมุมนึงเล็กชอบห้อง
ครับ
Presidential Suite
ครับ
เพราะว่าอันนั้นคือตั้ง 30 ปีที่แล้วอะค่ะ อันนั้น วาเลนติโนแต่งให้ มี อารมณ์ของวาเลนติโนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม
อย่างที่เขี่ยบุหรี่ข้างใต้ก็แบบตัว V เลยนะ คือเรามันมีความอบอุ่น มีความ warm ไม่ใช่ฝรั่งจ๋าคือมันอยู่มันมีความเป็นไทยด้วยผสมอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ แล้วถ้าวันนี้เนี่ยผมจะขอถ่ายภาพคุณเล็กเนี่ย คุณเล็กมีภาพในดวงใจที่อยากจะได้แบบไหนบ้างครับ
คือพูดตรงๆว่าเล็กโดนถ่ายรูปมาค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยลุคที่ออกมาจะเป็นแบบ เซ็กซี่ เยอะไปหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เล็กอยากจะได้อะไรที่คลาสสิกแล้วก็แบบ effortless แต่ทำให้ออกมาดูโก้
ครับ
แล้วก็เหมือนไม่ต้องจัดอะไรเยอะแยะอะค่ะ ขาวดำบ้างก็ได้ ถ้าเกิดเป็นสีก็อยากจะให้ดูเป็น natural ที่สุด เหมือนไม่พยายามอะแต่เราก็โอเคเราก็คิดกันมาแล้วนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ เป็น timeless beauty ที่สามารถ last ตลอด
ใช่ ใช่ค่ะอยากจะเก็บเอาไว้เลยค่ะ
ครับ
หัวนอน
<chuckles>
<laughs>
หลังจากได้พูดคุยกับคุณเล็กนภาพรถึง inspiration ในการถ่ายภาพแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ช่างภาพอย่างคุณคิด จะต้องเดินทางไปค้นหา location ในการถ่ายภาพครั้งสำคัญครั้งนี้แล้วครับ โรงแรมสวิสโซเทลนายเลิศปาร์คกรุงเทพ โรงแรมสุดหรูระดับ 5 ดาวแห่งนี้ก็เต็มไปด้วย location ที่สุดพิเศษ และแฝงไปด้วยความหมายในทุกมุม ทุกห้อง ไม่ว่าจะเป็นห้อง Royal Suite ห้องพักสุดหรูที่สุดของโรงแรมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับแขกคนสำคัญระดับประเทศ หรือว่าแขกระดับ VIP เท่านั้น โดยการตกแต่งทั้งหมดภายในห้อง Royal Suite จะอบอวลไปด้วยศิลปะไทยแบบโบราณ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ทั้งเตียงและตู้ ที่ล้วนเป็นของสะสมเก่าโบราณ ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ที่แต่ละชิ้นนั้น ต้องบอกว่าไม่สามารถประเมินค่าราคาได้เลยละครับ Location ต่อไปก็คือ ห้อง Presidential Suite ห้องสุด Exclusive อีกหนึ่งห้อง ที่ได้รับเกียรติจากสุดยอดดีไซเนอร์ระดับโลก อย่างวาเลนติโน การาวานีดีไซเนอร์เจ้าของเสื้อผ้าระดับกูตู และของซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง ที่มาเป็นผู้ออกแบบห้องนี้ เพื่อถ่ายทอดความเป็นคุณเล็กนภาพรจึงทำให้ห้องนี้สุด perfect ลงตัว สมกับความเป็นเธอ แถมทุกมุมในห้องยังเต็มไปด้วยรายละเอียดที่วิจิตรงดงาม เกินคำบรรยาย เพราะเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของดีไซเนอร์ระดับโลกท่านนี้ ก็คือความสวยงามที่เนียบหรูหรา และมีสไตล์เท่านั้น จึงทำให้ห้องนี้กลายเป็นห้องสุด Exclusive Location ต่อไปก็คือ มุม outdoor อย่างสวนใหญ่อันร่มรื่นของโรงแรม ที่เต็มไปด้วยพันธุ์พืชไม้น้อยใหญ่มากมาย สมกับความเป็นปาร์คนายเลิศ สัญลักษณ์ของโรงแรมนี้ ซึ่งที่นี่ก็คือหนึ่งใน location สุดโปรดของคุณเล็กด้วย เพราะต้นไม้ส่วนใหญ่นั้นล้วนแต่มีประวัติที่สร้างความผูกพันให้กับเธอทั้งสิ้น เพราะมันได้ปลูกขึ้นมาตั้งแต่สมัยท่านผู้หญิงเลอศักดิ์คุณยายของเธอ คุณเล็กจึงได้ทนุบำรุง เลี้ยงดูต้นไม้ทั้งหมด จนกลายเป็นต้นไม้ใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ อย่างเช่นต้นสมพงษ์ต้นไม้เก่าแก่ต้นนี้ที่มีลำต้นยาวสูงเสียดฟ้า จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ของต้นไม้ที่สูงที่สุดของกรุงเทพ เอาล่ะครับ เรามาฟังกันดีกว่าว่า คุณคิดจะเลือก location ที่ดีที่สุดของโรงแรม มุมไหนในการถ่ายภาพครั้งนี้
สำหรับคอนเซปต์ที่วางไว้นะครับ วันนี้ก็อยากจะให้เป็นออกแนว timeless beauty ให้เป็นผู้หญิงที่ดูสวยสง่า แล้วก็เป็นรูปที่สามารถดูเป็นคลาสสิกดูไปได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อครับสำหรับ location นะครับ วันนี้เราก็จะมี2 location นะครับ1ก็คืออยู่ในห้องสวีทก็จะให้ออกแนวเป็นเหมือนอยู่ในบ้านอยู่ในห้องรับแขกของตัวเองนะครับ ส่วน location ที่2เนี่ยก็จะเป็นในสวนนะครับ แล้วอันนี้เราก็จะใช้แสงธรรมชาตินะครับ ให้ดู เป็นธรรมชาติเล่นกับแสงและเงาของแดดช่วงเย็นๆที่กำลังตกพอดีครับ
จาก location ก็ย้ายมาถึงเรื่องของ costume ซึ่งคืออีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความเป็นสาวสุดมั่นมีสไตล์ของคุณเล็กได้เป็นอย่างดี แต่ชุดไหนจะใช่และเหมาะกับภาพที่คุณคิดวางไว้ ไปฟังกันครับ
คือเล็กเตรียมพวกเป็นพวก dress มานะคะเท่าที่เห็นก็คือเป็น
ครับ
dress หมดเลย แล้ว dress แต่ละตัวเนี่ยก็คือเหมือนมีความเยอะของมันในตัวอยู่แล้ว อย่างเช่นอย่างสมมติตัวเนี้ยเอเวเลเจตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
มันก็คือเป็นรอยปักทั้งตัว ก็อ c เซสซอรีก็ไม่น่าจะเยอะมาก รองเท้าก็เบาๆอะไรเงี้ยให้ชุดมันเด่นออกมาอย่างเดียว ก็ไม่อยากไม่ชอบอะไรให้มันเยอะทั้งตัวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเสื้อเยอะแล้วก็อ c เซสซอรีก็น้อยๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีชุดไหนเป็นชุดที่อยากจะใส่เป็นพิเศษหรือเปล่าวันนี้
ที่อยากจะถ่ายที่ใส่ถ่ายวันนี้ใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราถ่ายในสวนหรือว่าถ่ายในห้องถ้าเกิดในสวนเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบเบาๆสีให้มัน
ใช่ครับ
neutral หน่อยใช่ไหมคะมีลูกเล่นนิดนึงตรงนี้
ครับ ดีครับ อืม
ส่วนถ้าเกิดเป็นในห้องเนี่ยเลยคิดว่าถ้าเกิดเป็นชุดเอเวเลเจที่เป็นรัดรูปแล้วเราถ่าย against ตรงโซฟาที่มันเป็นสีมันเข้ากันได้อะไรว่ามันไป
เห็นด้วยเลยอันนี้มันดูเข้ากับ
ได้ไปได้ดีอะไรว่า
ผนังในห้องนู้น
ใช่ค่ะแล้วคุณคิดว่าในมุมของช่างภาพนี่คิดว่าชุดไหนน่าจะเหมาะอะคะ
ครับ ผมเห็นด้วยกับคุณเล็กเลยครับว่าอย่างชุดนี้เนี่ยเหมาะกับ ห้องนู้นเนื่องจากโทนสีนะครับผนังห้องนู้นจะเป็นออกโทนสีเขียวๆแล้วถ้าเกิดเรามีชุดสีเหลืองเข้าไปตัดเนี่ยมันน่าจะสวยลงตัวดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับชุดที่จะถ่ายทอดความเป็น Who Are You ของคุณเล็กในวันนี้ ชุดแรกก็คือ Yellow and White Stripes ชุดเดรสสั้นเข้ารูปสีเหลืองอ่อน ราคา 298 เหรียญจาก Hervé Léger แบรนด์หรูหราระดับ high-end จากฝรั่งเศส ที่ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อสร้างความงามสง่าให้กับผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะ Hervé Léger ทุกชุดจะถูกตัดให้พอดีตัว เพื่อเน้นรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของผู้หญิง โดยเทคนิคการพันรอบกาย ที่จะทำให้คุณเล็กรวมไปถึงดาราฮอลลีวูดอย่างเช่นชารอนสโตน ลินเซ่โลฮาน แคทเธอรีนซีตาโจนส์ บิยอนเซ่ คริสติน่าอากิเลล่า เจสสิก้าซิมสัน อีวาลองเกเรีย ที่หลงไหลใส่แบรนด์นี้ กลายเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด โดดเด่น และน่าจดจำที่สุดในทุกการเคลื่อนไหว
เดรสสีเหลืองเพราะว่ามันเข้ากับ background แล้วก็บรรยากาศของห้องด้วยผนังที่มีสีเขียวอ่อนๆเนี่ยแล้วขับกับชุดสีเหลืองเนี่ยมันทำให้ภาพออกมาลงตัวมากๆครับ สำหรับชุดที่ใส่ outdoor เนี่ยก็จะเป็นชุดที่เป็นเดรสเหมือนกันนะครับเพราะว่าคุณเล็กเนี่ยเลือก ส่วนใหญ่จะเป็นเดรสที่ใส่แล้วดู เรียบง่ายแต่ก็โก้หรูนะครับแล้วเราก็เลือกสีอ่อนๆซึ่งจะได้มา contrast กับพวกใบไม้ข้างนอกที่เราเลือกไว้ครับ
แล้วในสวนถ้าอันไหนดี
ในสวน เดี๋ยวเราดูว่าไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ได้นะ
ได้งั้นจะถือไปเผื่อเลยเดี๋ยวลองใส่ดูกันแล้วกัน
ครับ ดีครับ
ชุดที่ 2 Silver Dress สุดหรูหราจาก Ashley Isham แบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษที่แอบแฝงไปด้วยความมีเสน่ห์ในทุกๆ detail ตั้งแต่เนื้อผ้า pattern ไปจนถึง material ที่เลือกใช้ จนทำให้ Ashley Isham ถูกจับตาจากสาวๆ ทั่วโลกมาตลอดในทุกคอลเลกชันและทุกฤดูกาลของ London Fashion Week
ก็ลุควันนี้ที่คิดมอบให้ที่คิดชุดมาให้หรือว่าอะไรที่เราคุยกันแล้วออกมาเป็นลุคอย่างเงี้ยเรียกว่ามันเป็นตัวเรา เพราะยังไงหนึ่งคือชุดของเราอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เล็กเลือกมาตั้งแต่แรก แล้วให้คิดเอามา ผสมผสานด้วยอีกมุมหนึ่งของความคิดของจาก ผ่านจากเลนส์นะคะว่าเราจะออกมาสวยยังไงมันมีอีกมุมมองหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภาพรวมออกมาแล้วเนี่ย ถูกใจเล็กมากเลย
ช่วงหน้าเตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะเราจะพาคุณไปติดตามการกดชัตเตอร์ครั้งสำคัญ ของคุณคิดคณชัย photographer หนุ่มสุดฮอต เพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณเล็กนภาพรเซเลบริตี้สาวสุดมั่นว่า Who are you คุณคือใครในภาพถ่ายของคุณคิดช่วงหน้าครับ